เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับวันนี้ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ขอแถลง ผลการจับกุม ยาเสพติดผลงานของบก.สืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง มีอยู่แล้วว่ามีกลุ่มผู้ค้ายาที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับวิธีการที่ ส่ง ยาบ้ามาจัดจำหน่ายอยู่ในเขตตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับก็เลยได้การ ติดต่อประสานงานในลักษณะล่อซื้อนะครับตรวจค้น ดูว่า เขาจะมีการขนยามาที่ไหนอะไรยังไงเมื่อทราบข่าวเมื่อรู้ข่าวว่า ผู้ต้องหามียาเสพติดอยู่ที่ ในเขตจังหวัดปทุมธานีนะครับก็ได้มีการ ล่อซื้อกันนะครับ ผลการล่อซื้อก็คือเขานำยาบ้ามาส่งตำรวจก็แสดงตัวเข้าจับกุมนะครับแล้วก็จับกุม ยาบ้าได้ สองแสนหกหมื่นแปดพัน เม็ดนะครับ ในราคาที่ติดต่อประสานงานการล่อซื้อกันประมาณมัดหนึ่งครับมัดหนึ่งก็ สองพันเม็ดหนึ่งหมื่นสามพันบาท ครับ จับกุมผู้ต้องหาได้สองคนครับชายหนึ่งหญิงหนึ่งเป็นผัวเมียป่ะ เป็นกิ๊กกันนะครับก็คน บ้านเก่าคนเลยในโป่งผา คนแม่สายเชียงรายครับ ก็ รถของกลางสองคันครับและแนวทางการสืบสวนก็ยังมีตัวบงการใหญ่ที่สามารถ สืบสวนขยายผลต่อไปได้ครับ
ยาเสพติดนี้เขาขายในพื้นที่ไหนครับ
มันก็พื้นที่เราเนี่ย
พื้นที่ภาคกลางนี่ใช่ไหมฮะ
ยิ่งขนาด ขนาดสองแสนเมตรเนี่ยสองชั่วโมงก็หมดแล้วกระจายปุ๊บไปหมดแล้วครับ
หลังจากนี้ก็ขยายผลเครือข่ายต่อใช่ไหมฮะ
ครับก็ ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยก็ขยายผลล่อข้างบนอยู่แล้วแต่ตัวข้างล่างเนี่ยเอ่อก็อยู่ในสายตาของฝ่ายสืบอยู่แล้ว
แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องมาตรการยึดทรัพย์ด้วยไหมฮะ
เอ่อสองคนคงต้องทำต่อแหละนะครับสองคนเนี่ย มันลักษณะขนมานะครับมันก็ยากหน่อยที่จะมีทรัพย์นะแต่ว่าก็อยู่ในวิสัยที่จะขยายผลไปครับ
โอเคครับ
นะ เอ่อ อย่างนี้เขาต้องเขาต้องว่ากันเองคนนี้เขาขายเองไงเขาขายเองเขาขายเราสองพันเมตรหมื่นสามมันค่าจ้างก็อยู่ในนี้แหละ ค่าจ้างก็อยู่ในนี้
กลุ่มนี้เป็นองค์กรป่ะครับหรือว่ามาทำเอง เดี่ยว
ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยรับรองได้ไม่ได้มีแค่นี้หรอกก็มีอีกไง
ๆอ๋อ
ไอ้เนี้ยไอ้ที่เราว่าขยายผลเนี่ยไอ้ก้างปลาที่ต่อจากนี้ก็จะมีก้างปลาตรงนี้พอเรารู้ตัวนี้เราก็ขยายเครือข่ายอื่นอีก
อ๋อ แสดงว่าจะขยายจับกลุ่มได้อีก
ได้
อืมครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ คือนี่ก็คือมัดหนึ่ง อ่ามัด ก้อนก้อนก้อนละหมื่น ไว้หนึ่งกับเก้าเก้าเก้า
อ๋อ แพ็คแพ็คใหญ่ห้ามัด
อ่า เอ่อหน่วยหน่วยเรียกเดี๋ยวนี้คอกแม่งเลิกหายไปเลยนะ
ไม่มีแล้วครับ
เพราะว่ามันไม่มีขายแล้วคอกมันก็เนี่ยไง
ขายเป็นลูก
เออนี่ก็ล่อกัน เอ่อลูก ก้อนมัดมัดต้อง มัดหนึ่งสองพันเมตร
ครับ
ตัวจับอยู่แล้ว รีโมทรีโมท แต่ชัดเจนเลย ยังไม่ได้ บอยอย่าลืมกระชับลูกน้องคนเลยเว้ย